กำลังจะไปตลาดเช้านะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆนิดนึง ไหนดูป่าดิ
ดูกลางทาง รถมอเตอร์ไซค์
อะไรจ๊ะ
หาเฟซไม่เจอ
ไปซื้อกับข้าวตอนที่พี่เฟซไปไง ไปไป
พี่เฟซไปก่อนเหรอ
อืม
ใช่
น่าแอบไปก่อน
ไม่ใช่ไปกับพร
ไปกับใครนะ
ไปกับพ่อที่ของพีเตอร์
ไปกับพ่อ
ชื่อ
พีเตอร์
พ่อบอกว่าอย่าไปนะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรที่โรงเรียนคะ
ไป
งานวันแม่
วันแม่ค่ะ
ไปวันแม่ค่ะ หนู
วันนี้เราไปที่
ที่โรงเรียนเรามีใครไปบ้าง มีลุงกอย มีป้าพิมพ์ มีเฟซบุ๊ก
ใช่ ใช่
ใช่ เราไปทำอะไรบ้าง เราเอาอะไรไป ไหนดูสิ
ดอกไม้
โอ้โห ใครทำให้สวยจังเลยเนี่ย ใครทำให้หนูแม่ฟ้า
แม่ฟ้าค่ะ
โอ้โห แล้วแม่ฟ้าไปไหนคะวันนี้ ตอนนี้แม่
แม่ฟ้าไปหาเห็ดให้ยายเทียม
อ๋อ แม่ฟ้าไปหาเห็ดให้ยาย ว้าว น่ารักจังเลย ไหนดูพี่เตอร์ก่อน ไปก่อนเลยค่ะ
ไปก่อนหนูอยากให้แม่
ให้หนูอาบน้ำพ่อว่าอาบน้ำเย็นกว่าไหม
ใกล้ขนาดไหน บอกลุงกอยเนี่ย
ลูก
ไม่รู้ ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน
เข้าไปตรงเลยใช่ไหม
ใช่
เลย
เขาไปจอดเลยนู่น
ก็ไปจอดเลยนู่น
จอดตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม
ไปจอดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมรถคันนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ที่เขาไปจอดเมื่อกี้นี่ไง
อืม โอ้แต่พอลุงก้อยเร็วๆหน่อย <laughs> เร็วหน่อย
แล้วลงไป
ลุงก้อยเร็วๆหน่อย หนูรออยู่
ไป
ไป ไป
เอาเร็วมาเนี่ย
ไป
ไปนี่เอามาเพื่อนไม่ได้เอามาด้วยหนูเอามาด้วย
เพื่อนลืมไง
อ๋อหนูต้องเอามาใช่ไหม
ใช่เพื่อน
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรเนี่ย อ่านให้ลุงกอยฟัง
เด็กหญิงวลิสาลาโคตรนนท์
บริษนาโคนนท์อาป่าลอง
อันนี้ผู้ปกครองเซ็นใช่ไหมครับใช่ครับ
เทนเลย
หนูเซ็น
อาป่าเซ็นเลย
ไปเซ็นก็ได้
นะ ก็ชื่อ
โอเคค่ะ
ของเด็กครับ
ของเด็กค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญข้างใน
ค่ะ
อย่างนี้แหละ
ไปลูกเอาอย่างนี้เหรอ ลูก เอาถ่ายรูปนะถ่ายรูปกับลุงกอยเอาถ่ายรูปกับลุงกอยก่อน
ปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิม พระชนมพรรษา 12 สิงหาคม อีกทั้งยังเป็นการสร้าง
หนูขอวันทา บูชาผู้มีพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงเราให้อบอุ่น เมตตากรุณา
แม่ไทย ในช่วงนั้นนะครับทุกท่านก็ยังคงยืนตรงอยู่นะครับ ในช่วง
เก็บไม่เก็บ
พิธีการ